บักเบียมาแทงไหน
นั่นเด้
สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ามากินข้าวกันค่ะ
หวานมาก
ต้น
ชิมดูพี่เปิ้ล
อร่อยเนาะ
ชิมยัง
นี่แหละ
อร่อยกว่าลาบไก่เหนียวอีก
บักโบแบมาแทงไหนครับ
ไม่ตาย
หมูหมีกิน
อ่าฮะ
เป็ดที่นี่กับเป็ดไทยไม่เหมือนกันใช่ไหม
ก็เป็ดมาจากไทยนี่แหละ
แต่ว่ามันดีกว่านะมันไม่เหม็นคาว
อืมแต่เป็ดไทยกลิ่นคาวนะ
มาแอบตั้งมามา
สากมันออกนะคะ
อ๋อ
อืม
โอเคทำใช่ไหม
ใช่ต้องตักเอาสากมันออก
กาบมันอยู่ตรงไหนอะ
ตรงตูดตรงหลังตูดมัน
แล้วตูดมันกินไหม
ตูดกิน
แกงขี้เหล็กนะจ๊ะลาบเป็ดหนต้มเป็ดค่ะ เรามืออาชีพมาทำเองค่ะน้องเก๋คนเก่ง
ข้าวแข็ง
เนี่ยเปิ้ลน้องน้อยโอเคค่ะ
จำได้ไหมแต่ก่อนทำสมัยที่มาแต่งอยู่
อืมมาค่ะกินกัน
แหงพี่มัดบอกเอาคาวแหงพี่มัดกินไม่ได้
อ๋อ
เป็นคนแกแพ้หรือเปล่า
แล้วแต่แล้วแต่
สวัสดีค่ะ คุณ
ถ้าไม่เหม็น
พี่เล็กบุญพัฒน์สวัสดีจ้าใช่ไหมคะ
ไม่
ข้าวแห้งเหรอ
ตอนนั้นอะพี่มัดแกแกรู้สึกว่ามันคาวมาก
อืม
แต่เราอะรู้สึกว่ามันแซ่บมาก
อืมมัน
แกงขี้เหล็กจ้านัวขนาดมีลูกโดดพร้อม
นัวมาก น้อย
หืม
ยังบ้าง
เปล่าน้อยเหยียบไปทางนั้น <laughs> ติดหนึ่งเออเต็มไงเราก็
หนูมาครับ
สวัสดีค่ะ ครัวคุณภูมาค่ะมามามา
อันนี้สุกแล้ว เอาไปก่อนนะ
สุกแล้ว
ความหิวที่เหลือเดี๋ยวก่อน
เขาเขาเสียเขาเขาเสีย
เอาไปเวฟใหม่เพราะว่า
มาคาลาบเป็ด
พักอันนี้ที่แกกับพวกพี่น้องไปรักกินอยู่บนเรือ
อันไหน
มันช่วยเรือ
อ๋อ
อ๋อ
คือเขาปลูกไว้
เขาใส่สลัดเป็นถ้วยถ้วยละใบงามๆแล้วก็ไปรักเอาสลัดมาแล้วก็หยิบแต่ใบอันนี้ถ้วย
อ๋อ
เราไข่ทิ้งไข่ไว้ทิ้งไข่กระกุ้งไว้
ถ้วยช็อตอะ
อ๋อไม่ช็อตไปรักแต่ผักสลัดมา
ป้าไม่ได้ไปกับเราหรออ๋อป้าเป็นโควิด
ไปอยู่
ค่ะ ป้า
ป้าบุ๊กอยู่แต่ป้าไม่ได้ไป
เนี่ยว่าจะได้ไปอยู่ไม่ได้ไปซ้ำ
ได้เงินคืนเท่าไหร่
เออ
เกือบเต็มไหม
เออจำไม่ได้ <laughs> ป้ามึงจำไม่ได้ ก็ได้เกือบเต็มอยู่นะตังได้เกือบเต็มอยู่
น่าจะหักโดนหักแค่ค่าออฟยิปอะ
อืมว่าช่วงเป็นโควิดที่ไม่ได้ไปเรือกับสาวๆอะจ้ะ
โอ๊ยโอ๊ยห่อน
อ่ะ อ่ะ โอ้ไหม
โอ้โหครับครับ
นี่คือข้าวคนละกระสอบอะไรเหรอ
ข้าวข้าวคนละกระสอบ
ถามว่าจะหมดไหม
หมด
เอ้ยจะเหลือไหม
ไม่เหลือ
ถามว่าจะเหลือไหมพูดผิด
ถามว่าจะอิ่มไหม
ไม่เอี่ยม
<laughs> ถามว่าจะอิ่มไหมข้าวคนละกระสอบ
นี่
แกงขี้เหล็กอร่อยอยู่นะ
อร่อยอร่อย
ลาบเป็ดค่ะ
กินนะคะวันเนี้ย
อืม
พรุ่งนี้จะไปตักเลยจริงเหรอ
แต่ว่า บักพริกทอดบ้านเนี่ยเผ็ดเผ็ด บ้านหลังนี้นะ
แล้วอีกสองตัวจะไปไหน
ก็จะไปด้วยไง
ไปไหน
หน่อยจะไปตักที่ไหนเบอร์แบร์
ตักบาปอ่ะ
อืม
ได้ยินข่าวว่า
เขาจองไว้แล้วเขาจองไว้แล้วอย่าไปตักนะ
จองไว้แล้ว
เขาจองไว้แล้วอย่าไปจากของเขานะ
หน่อยไปยังไงเนี่ย
ฮะ
ไปยังไงเนี่ย
ผัว
อืม
อืม
ลูกโอ
นาง
อืม
เคเลยนะ
ไปส่งแต่ว่า
เขาจะไป
ตอนแรกจะไปด้วยทีนี้ไปด้วยไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะว่า อีพะแนง ย้ายอะไรกันแท้
งอมาช่วยเขาย้าย
ย้ายไปอยู่ไหนทีนี้
เอ่อ เลยพี่น้อยไปน่ะ
บรูซลิสเตน
อืม
งั้นหนังเป็ดกรอบๆ
อืม
มันถูกกว่าเหรอ
อือ
อืม
ย้ายไปอยู่แถวนั้น
ถูกกับแถวบ้านแกหน่อยนึง
หน่อย
ใครย้ายเหรอเนาะหน่อย
ไม่มันถูกกว่าที่เก่าเหรอธรรมดาเหรอ
พี่หมี
อืม
ไม่รู้หนูไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรมันต้องย้าย
ใกล้แม่หรือเปล่า
ใกล้โรงเรียนลูกปะ
อืมลูกมาเรียนนู่น เอ็มมาเรียนนู่นเลยนะเออแยกเออเบียร์นี่หรอ
เรียนไหน ว่า
อ๋อเอ็นเจเวิร์ละหก
ไอ ยู
จะ
แยกเออเบีย ก็
อืมนู่น
โนนแสบต่ะ
อืม
เอสโซฟีเก่า
อืม จำไม่ได้เลยข้าวเหนียวมันข้าวเหนียวมันใหญ่
จำไม่ได้เลยใช่ไหม
อืม
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
มันใหญ่ออก
อร่อยเนาะ
ข้าวเหนียวห่อน
ไม่มีไอ้เนี่ยมาแข้งมาแข้งหมด
อือหือ
มะแข้ง
อืม
มะแข้ง
มะเขือพวง
บะแข้งบะแข้งมะเขือพวง
อ๋อ คิดถึงมะแข้งไอ้ทางเหนือเลยอะที่ใส่แกงนี้ก็ได้อะ
ใช่ใช่ผัดแกงลาบเป็ดลาบอะไร
อืม
อืม
ยาย
ลูกเล็กๆน่ะเนาะ
ยายบงให้ถือไปเอาที่บ้าน
อืม
เออที่ห้า
นะ กินแรกๆมันเหม็นนะเราไม่เคยกินเราเป็นคนลาว
อืมกูเคยกินอยู่อยู่บ้านมีอยู่ไงเป็นพวงเล็กๆอ่ะ
บะแข้งเหรอ
คือข้างในเอาเม็ดออกอ่ะ
มันบดมาแล้วอ่ะไม่รู้ว่าเห็นแต่เขาบดสำเร็จมาแล้ว
อืม
เขามาใส่แกงใส่แกงอันอีหยังก่อไก่ฉีกๆใส่บักแคนเขาเอิ้นอีหยังวะ โมโห
แล้วถ้าผงลาบล่ะ ผงลาบบ้านก็มีนะเขาก็ใส่อยู่นี่ด้วย
ใช่ เดี๋ยวหาพวนยากันนะ
ดูสดนะดูตรงไหนอ่ะ
ก็เข้าของตัวเองอ่ะ
เข้าแล้วเข้าที่
นะก็คือ แต่เขาเอามาเนี่ย
เข้าช่องใช่ไหม
สดนี่เดียว
อืมแล้วเรากิน
อ๋อ
พี่เปิ้ล
ชาบู
เอาใส่แน่เลย
นี่ไง
อยู่ในกล่องมันป้าอืม
ไอ
เขาห่อน
อืมข้าวร้อนมากเลย
มันของตัวเองดูของตัวเอง
โอ้
ลาบเป็ดอร่อยดีเนาะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยพี่เปิ้ลกิน
น้ำเป็ดอร่อย
ลาบเป็ด
เจอแล้วเจอแล้ว
ตาสองแม่ครัวนะนี่
เจอแล้วเจอแล้ว
ปกติจะลาบกินปีละครั้งนะพ่อมา
อืม
เฮ้ยวันก่อนคุยกับยายทรง
งานมันเยอะ
มาค่ะคุณน้องใบบัวมาจ้าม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 าครับผมคุณยายลีโอไม่ได้มาด้วย บ้านนี้
งานมันเยอะ
แพ้หมา
ให้หนูทำอย่างนี้หนูทำได้ แต่ให้หนูมานั่งรอเก็บหนูไม่เอา หนูก็ไม่ได้กิน มาช่วยเพื่อนทำอย่างนี้หนูโอเคอยู่นะ
อืม
เสร็จแล้วอ้าวไม่รู้ไม่รู้ว่า
แต่ถ้าเสร็จแล้วให้พี่เก็บได้แต่พี่ทำไม่ได้
ป๊อปเปิ้ลล้างได้
อืมบ้านบ้านเปิ้ลรายงานตัวแล้ว
แป๊บๆไม่ใช่เครื่องปอกเครื่องปรุงแห้งมันก็เอามาเรียงไว้ให้หมดเลยไง
ผักอาหารไว้รออะไรเงี้ย
เราแค่มาปรุงใช่ไหม
เดี๋ยวมาทำมาเลาะ
ปรุงอ่ะมันไม่ได้ยากนะมาร้อนนี่มันยาก
มาเลาะเป็ดแล้วก็มา
แล้วมึงทำไมทำเป็น
ไม่รู้อะสัญชาตญาณแม่แม่ผีบ้านผีเรือน
หนูทำเป็นนานมากวันนั้นเนี่ย
อืมอืม
ครึ่งวัน
มันไม่ได้ทำง่ายๆ
ทำไมฉันไม่ได้กินด้วยอ่ะ
พี่ไปไหนไม่รู้มีหนูกับป้า แล้วก็ป้าน้อยมาที่หลัง
อืม
ทำไมฉันไม่ได้กินอ่ะ
มึงไม่อยู่
ไม่รู้ไปไหนไม่รู้
ไม่เคยไปไหนนะ
เคย
จริงเหรอ
แม่ทำงานก็อะไรเนี่ย
เออ
นานแล้ว ปีที่แล้ว
นานมากแล้วเออแต่ว่าหายปีที่แล้วนั่นแหละ
อ๋อกินดีก็อยู่เมืองไทยอ่ะเมืองไทยตีกันมาสั่งก็จะกินลาบเป็ด
ไปอะไรนะแบกเป็ดไปจับเป็ดใช่ไหม
ตัวสีมาถอนคนอีกตัวสีมาต้มน้ำห้องเอิ้นกันอีก
อืมยากว่าเจ๊
กว่าน้ำจะเดือด
ส่วนน้อยพอดอกตักน้ำต้ม
ยืนแล้วก็เอาผัก
เคยกินที่เมืองไทยแบบทำเป็นแบบเนี่ย
ยืน
ป้านะหนูว่ามันขาว
อืมได้กลิ่น
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่กินแล้วแต่ว่า
ไม่กินไม่กินเพราะกลิ่นมันออกนะ
เราก็ไปกินลาบเป็ดพระรามเก้า
อืมอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมโอ้คนแถวนั้นเขาคุยกันคนแถวนั้น
อยู่เมืองไหนวะ
นั่นเพราะบัดกันไหนเพราะมันคนแถวนั้นค่ะอ้าวไปอยู่แถวนั้นอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันเหม็นคาวเหม็นสาบเลือด
ถ้าเขาทำกลิ่นมันออกอะ
เป็ดบ้านเรามันมีกลิ่นเฉพาะว่ะ
แล้วเขาบอกว่า
อันนี้มันเป็นเป็ดปักกิ่ง เป็ดสำเร็จเป็ดเขาเลี้ยง
เป็ด เป็ดถ้าจะไม่เหม็นอ่ะ คือจะต้องแบบเลือดต้องออกหมดตัวอะ
เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้
ใช่หน่อยใช่ไหมที่บอกพี่
ห้อยหัวไว้
อืม
อืม
อร่อยมากค่ะ
อะไร
เนาะมัน
ทอดเฉยๆอะจิ้มกับซอสพริกก็อร่อย
อะไร
อืม
ใบ
ใบมะกรูด
มะกรูด
เวลาสั่งเนื้อทอดอะไรร้านอาหารก็จะมีมะกรูดทอด
ใบมะกรูดตะไคร้
อืม
โรยหน้ามา อร่อยมาก จิ้มจุ่ม
อืม
พี่ถุงจิ้มจุ่ม
อืม กินอีกอย่างหนึ่งที่อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ย อร่อยมากค่ะ มากเลย
เมนูป้าน้อยแหลกทุกวัน
อะไร
ทุกวันนี้มีวันไหนหยุดแดกบ้าง
อะไร
มื้อใหญ่ตลอดเลยนะ
นี่ที่คอมมาอินเตอร์
อืม
อะไร
เรานี่หลายวันแล้วนะ มื้อใหญ่ตลอด
อืม
อุ้ยสามมือสองมือนึงบ่แม่นบอก
อืม
อืม
เออสามมือนึง
นี่มามาแอตเตอร์เฟอร์มามาแอสลูด
ตั้งแต่มื้อชาบู
แบนตามวน
อ๋อชาบูยำสี่มือหรอ
ชอปเปอร์
ชาบูยำเนื้อย่างลาบสี่มื้อต่อกันแล้ว มื้อใหญ่ตลอด
อืม มีให้ตลอด
อีแหงทุกมือ
เมื่อเหรอ
อืม
เมื่อวานนี้ก็ไม่อย่างนี้หรอกว่าพี่ดวงพรแกอยากกินก้อยไง
อืม
แล้วเขาก็สับเนื้อหนูไปสองทุ่มแล้ว แล้วพอหนูจะกลับฝนตก รอฝนหยุดเที่ยงคืนกลับบ้านขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
อืม
มาคนเดียวเหรอ
มากับลูกเขา นางโสด
เอ้า อุ้ยโสดนานแล้วเหรอ
นานแล้ว จนผัวนางเอาเมียมาแล้ว
อุ้ยโทษ แม่ว่าเป็นของตัวเอง
เอี่ยง
ไม่พี่เอามาจาก
ซ่อนกลาง
อร่อยซ่อนกลางไปไว้
อ่า
เหลือมาเป็นของ
ไม่ใช่
ไปไว้ถ้วยเจ้าของ
เจ้าของสดความใส่ซอนกลางสดความ ใช่ทำไมพี่เปิ้ลถึงมองหน้า
พี่จะเอาพี่กำลังจะเอาแต่หนูมองนะอ่ะเราเราทำอะไรผิดหรือเปล่า
หนูหนูก็เลยงงว่าช้อนมัน
แกไม่อยากย้ายมาอยู่ทางนี้ใช่ไหม
ไม่หรอก
เขาอยู่ไหนอยู่ใต้เหรอ
แกงเหล็กก็อร่อยไม่ขมนะ
อกกระฉ่ำ
บรู้จัก
หกชั่วโมงอะ
ไอ้ตรงที่ท่าเรือที่กูข้ามไป
อืม
กอตแลนด์ไงทางใต้อะ
อร่อย อันนี้ คัดโบแบร์ คัดบลูเบอรี่ป่า
ทางโน้นก็สวยแล้วล่ะไม่ต้องมาหรอกมีที่เที่ยวเยอะ ไม่เป็น dirt city อย่างนี้อืม
มันมีที่ทำมาหากินด้วยไง
เดอะซิตี้
อืม แล้วลูกนางก็
โรงงโรงงานมันเยอะ
ทำงาน
อืม
อยู่นั่น
แถวนี้มันหางานยาก
อืม
ค่าแรงต่ำแต่ถ้าเกิดมันมีงานแถวนี้
แกก็ทำบริษัทโคนี่แหละ
อืมอ่าฮะ
น้องที่วงเหรอ
อืม
สวัสดีค่ะคุณสุภารีสวัสดีจ้า
คนจะตามอ่ะบริษัทเดียวกับกับพี่น้องอ่ะ
อืม
เขาพี่น้องพี่จอยอะ
อืม นางลมน่าจะเป็น อีกจักสามมือค่ะ สวัสดีค่ะคุณเหมียวไหมอ่านว่าเหมียวไหม
มิวมาตินบอก
อ่าเหมียวมาหมิวอ๋อคุณหมิวมาตินสวัสดีค่ะ
มิว ถ้าเดาถูกเด้อ
จะได้ เขาก็มีความเชื่อว่าน้อยเก่งสุดนะภาษาอังกฤษเนี่ย <laughs>
เผ็ดอะไรวะ
พริกแห้ง
เหรอยังไม่ได้กินกินก่อน นี่ที่บ้านถ้าแกงขี้เหล็กอ่ะเขาจะเอาพริกแห้งอ่ะแช่ไปเอาไปอืมกินกับอร่อยหอม
เหรอ
อ่ะ
นี่ยัง
บัก
ลูกโดด
ลูกโดด
เก็บมันก็กิน
คนบอกินนี่ถือดีดี
แมนเก็บมันตาย
อืม
เก็บมันตายค่ะที่อ่ะ
ลองลองกินใส่กับพริกแห้งดูกรอบๆกินอื้อหือหอมมาก
พริกแห้งเผาเนี่ย
อร่อยมาก
เนี่ย
เจ้มจน
เลือดจน
เอาพริกแห้งมาเรากินนี่กับ
อืม
ในกระปุก
อืมยิ่งต้มเป็ดอร่อยมาก
ต้มเป็ดอร่อยมากอร่อยทุกอย่าง
เอออร่อยทุกอย่างจริงอร่อยทุกอย่าง
มากเจ้าของไหม
ไม่ชอบไงแกงขี้เหล็กก็แซ่บจน
โอ้ไหมพี่เปิ้ลกินได้ไหม
เอามาพี่เปิ้ลอร่อยอยู่
อะไร
ไม่กิน
ไม่จะเอาให้ป้าขวัญลอง
มันออกพี่ก็ไม่แตะเลย
อยู่ตรงไหนพี่
ตักมาด้วยอ่ะพี่กินอะไรผัก
อร่อยดีเนาะตาสอนแม่ครัว
เทคบาเทคบา
ตักหมดเลยไหมหนู
จ้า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 
อร่อยมากลาบเป็ดค่ะลาบเป็ด
บางทีคน
ฝีมือน้องเก๋
คนคาวนะ
แต่ส่วนมากที่ไทยจะคาว
ไม่ใช่ บางทีบางคนกินอ่ะรู้สึกว่าไม่คาวแต่บางคนรู้สึกว่าคาวแล้วแต่แล้วแต่
แต่พี่
แล้วแล้วแต่เจนคน
ไม่ได้คาว
แต่พี่โอเค
แต่ว่าที่ไทยอ่ะไม่ได้กินเพราะกลิ่นมันออกเหมือนที่หน่อยบอกอ่ะ
แล้วที่ไทยน่ะเขาจะใส่หัวปลีอ่ะแล้วแต่ที่บ้านนอกอ่ะ
อืมก็บอกทุกคนหรอกค่ะ
ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเลย
เหรอ
ใส่หัวปลีด้วยไม่มันจะได้ไม่เยอะไง
อืม
ใส่หัวปีทำไมอ่ะ
เพิ่มปริมาณ
อ๋อให้มันเยอะ
ไม่เคยได้ยินเลย
เพิ่มปริมาณ
ใช่ที่บ้านเยอะๆค่ะ
เออลาบเป็ดค่ะลาบเป็ด
พริกแห้งอ่ะ
เออ
เออ
แล้วบ้านหนูเลี้ยงห่านด้วยนะ
อืม
ลาบห่าน
อยากกินไข่ห่าน
เราไปกลับบ้านไปกินลาบห่านเหมือนเป็ดนะลาบห่าน
เหมือนอร่อยกว่า
อร่อยกว่าแล้ว
อืม
พริกแห้งน้องก็คว้าไว้ เอ้ยทอดไว้
แล้วแต่คนชอบนะหนูว่ามันก็อร่อยนะลาบห่าน
ไม่รู้
ป้า
ชอบมันไม่เคยกิน
กินกับนี่
พริกก็สอนอ่ะพริกบ้านนี่เผ็ดเผ็ด
พริกบ้านไหนหวาน
พริกบ้านน้องแหงเผ็ดเป็นพิเศษ extra extra เผ็ด
เก็บว่าเก็บว่ากล้าตักเลย
อืมเยอะกินไปสองหน่วยแล้วกับลาบก็เริ่มละเริ่มน้ำหูน้ำตาไหลกินไปสองหน่วย
มานอนไปกี่วัน
อาทิตย์หนึ่ง
ไฮโซ
ไฮโซน้องน้อยไปเที่ยวกรีกนะคะกรีก
สามวัน หน่อยมีโครงการไปไหนกันนะ
อาทิตย์หน้าทำงาน
บอก
แต่ว่าอังคารจะไปอะไรนะสมมา
สวมมะลาน
อืม
เอ่อแกงขี้เหล็กกับพริกแห้งว่าจันน้องน้องน้อยแนะนำ
เขาบ่ได้แหมตักน้ำให้แน่
บอกสิบอกสิน้ำไม่ให้เยอะนะมันหมดแล้ว
น้ำเป็ดก็ห่วง
กินเป็ดได้อยู่น้ำไม่ให้พอแล้ว
เอาเอาตอนเป็ดที่สามารถแท้ได้ไหมหน่อย
น้ำเป็ดก็ห่วง
แทะได้หมดแทะห้ามทิ้ง
เนี่ยกูแท้ไม่ได้เนี่ย
ทำไมจะแทะไม่ได้แทะเสีย
เต่าไอตาหัวมันไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่
แม่น
ยังไม่เริ่มเลยจะแทะไม่ได้
น่องคัก
ว่าไปกันปั๊บแปะ
ๆอืม
ก็คือไปกลับใช่ไหม
แซ่บมากค่ะ
อืมก็กลับ
มามา
แล้วก็ วันพุธไปเลดวิก กลับวันศุกร์
เอาฮุดวางได้
อืม
เอาวันอังคารไป คือไปนอนนู่นเลย
วันอังคารไม่ก็กลับมา
ทำไม ทำไมไม่เอาโฮสวังไปนอนที่นู่นเลย
มันคนละแก๊งคนละไปคนละอย่างกัน
อืม
อ่ะเรื่องไปกับใคร
Kaffe, mamma.
เอากับพี่เจี๊ยบ
ว่าจะกูดต้มเอา
ไปกับพี่เจ
อือฮึ
ไปไอ้นั่นแล้วก็กลับมาแล้วก็จะเอารถไปปีซิก้า
สั่งต่อให้เลยต้มเอา
อืม
หรือว่าอาจจะขับไปเลยไปจอดไว้นู่นแล้วก็เลยไปก็ไม่รู้แล้วแต่วางแผนก่อน
อย่างกูอ่ะ
อ่ะแห้งถึงคิวแห้ง
กูเอารถไปจอดที่นู่นแล้วก็ไปเจอเขาที่ เลียกซาน
อื้อหือ
เออ อันนี้ความคิดกูหรอก จะได้ไม่ต้องวนกลับไปกลับมาเพราะ เปลืองน้ำมัน
น้ำมันเยอะ แต่ไม่มีตังค์น้ำมันเยอะแยะ
เขาเขาเหนื่อยเล็กน้อย
ทุกปั๊ม
อืม เผ็ดค่ะบัดนี้
อร่อยไหมป้า ที่หนูบอกอะให้กินกับเนี่ย
เออกินอยู่เด้แต่ว่าลืมว่าแซ่บบ่แซ่บ
โอ้ยเอาอีก
พี่แห่งมันว่างแห้งมาเนี่ยมันสรรหา
เออ สรรหาแนวอยาก
เหงาเหรอ
มันปวง
ไป
กิน
ตะมันปวงตะเศร้าแล้ว
ทำอะไร กูชวนไปเก็บโบแบกกับไปน้ำ
ขี้เกียจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนอีก
ห่วย
อันนี้อันนี้อันนี้ขนาดชวนออกไปฟรีก้าข้างนอกนะก็ยังขี้เกียจ
พี่เก๋
เนี่ยมัน
เออไม่หนูก็พี่เก๋โทรมาแห้งอ่านอะไรนะเสร็จยัง
อ่ะ
พี่เก๋จะไปอยู่เหรอ
ไปไหน
คิดเขา
แห้งของพี่ยังไม่ล้างหน้าแปรงฟันเลย
เนี่ยไปวอลบู
หนูก็อยู่ในชุดบอลลอมพอบอกว่ากินเป็ดนั่นแหละหนูถึงแปรงแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ขับมอมอ
ไปวอลบู
ไม่
ไซค์ไป
แกงแกงขี้เหล็กเขาค่ะ
ซื้อเป็ด
ถ้าพี่เกไม่โทรตามพี่ก็ไม่ล้างหน้าแปรงฟันออกมานะล้างหน้าแปรงฟันขึ้นบ้านนอนเลย
กับพริกแห้ง
เหมือนกัน
อืม หอมเข้ากัน
นี่ไปซื้อที่ไหนมาเป็น
พม่า ไปพม่าไปร้านแขกมาไปซื้อของ
อีอีก้าไม่มีเหรอ
อีก้าไม่มาเหรอ อีก้ามันตัวร้อยกว่าบาทเอง
หกสิบ
ร้อยหกสิบ
เอาร้านแขกตัวละร้อย
เอาเหรอกูไปร้านแขกเลยฮะ
ไม่หนูต้องไปทางนั้นเพราะว่า
น้ำหนัก น้ำหนักมันต่างกันอยู่ พอๆกันแหละ
หนูต้องไปเอาใบมังลักร้านเยี่ยวง
อืม
ต้องไปเอา เอา มะนาวเอาต้นหอมร้านแขก
อืม
อืม
ก็เลยไปพม่า
วันนี้วันอะไรวะอ๋อ
วันพุธ
ร้านยายวงนึกว่าเสาร์อาทิตย์ทุกทีด้วยความหยุดไง
เออด้วยความเป็นที่ว่าเราหยุด
อืม
อืม
นึกว่าทุกวันนี้เป็นเสาร์อาทิตย์
เออ
ก็เลยไม่รู้ว่าวันอะไรใช่ไหม
ใช่
อาทิตย์นี้สับสนวันมาก เนี่ย อาทิตย์ที่สองเนี่ย
ขนาดไม่ได้ทำงานอะเนาะ
ซุ่มซุ่มหยุดเลยใช่ไหมคะ ลืมวันแต่ว่าแม่ขวัญลืมซุ่มมือ
สับสนวันมากอาทิตย์ที่สอง แล้วก็เป็นขี้เกียจ งานก็ขี้เกียจ อยู่บ้านก็ขี้เกียจ
นั่น
มันต้องทำอะไรสักอย่างอะมันถึงจะ alert
ไปตักแบก็ไม่อยากไป
อืมไปกับเมีย เก็บเห็ดย่างหน่อยนึงกับเมียแล้ว
ปวดโพ
แล้วพรุ่งนี้จะไปไหมนะ
ต้องไป
เอาเงินเขามาใช้หมดเราเลยต้องไป
เงินคาแบร์ใส่หมดเรียบร้อยแล้วแหววให้ในลูกตัก
หลักฐานอยู่ใน ยูทูบ
หลักฐานเลย
เอา เห็นว่าไปตักแล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อไหร่
ที่เห็นมือน่ะเออ
เมื่อวาน เมื่อวานนี้ไปเก็บ
เก็บได้สามหน่วยมั้ง
หั่นพร้อมกัน
เอามือไปเก็บ
อ๋อฮะ
เอามือไปเก็บ
แล้วก็เอาเอามือไปเก็บ <laughs> ไปเก็บที่ไหนไม่เยอะเหรอ
ได้เยอะไหม
ฝั่งนู้นเยอะ
ก็ไปนู่น
เออ
อืม
ก็ว่าไปตักนี่ใกล้
ไม่มีเพื่อนป้าไปไหมล่ะเพื่อนไปตรงนู้นไปหน่อย
ๆตักหลังบ้านก็ได้เจิดมาไก่นะ
อืม
ออเดอร์ป้ากอะไรอยู่เด้อ
หืม บ่มีบ่รับออเดอร์
อืมบังคับให้ป้าเอาออเดอร์
หนูรับแค่ถังเดียว
เนี่ย
อีกสองถังเด้
พุ่น
เพราะว่า
เดี๋ยวสิบอก
สองทางยังเขากระจงไปให้มึงไปตักเอาอยู่เด้มึงบอกว่าอย่าไปตักแด่เขา
ไปปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
อุ้ยไปฉี่ไว้เด้ ฉี่รถอ่ะ
ฉี่จองไว้
ใส่ปุ๋ย
ฉีกจอกมัน โอเคค่ะมื้อนี้แซ่บๆน้ำกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวค่อย อืม โอเคบ๊ายบายคร
สวัสดีค่ะ
ับ บาย
ป้าไม่ลงคลิปหลานมั่งอ่ะหมูกรอบหัวทองอ่ะ ไม่มีใครถามหาหรอ
โอ้ยมีคนถามอยู่ทั้ง